เห็นว่าเงินคำหล่นเต็มถง อย่าฟ้าวอง ลางเทื่อถงขาดก้น สิจนฮ้ายเมื่อลุน ให้ค่อยคิดค่อยแก้ค่อยแกะค่อยดึง ให้ค่อยขุดค่อยขนค่อยค้นค่อยค้ำให้ค่อยทำค่อยสร้างอย่าวางใจค่อยแล่น ให้ค่อยยอดค่อยแหงนมันสิได้ตอนค่ำให้ค่อยตักค่อยค้นสิเห็นตอนแกงปลา ให้ค่อยวิดค่อยสาอย่าเซาวางไว้ คันหากเป็นตาจำให้ทำกินเฝ้าฟัง อย่าได้นั่งเข้าเมามัวเว้าบ่ดีผญาธรรมอีสานบ้านเฮา จ้าจิจ่อยกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ญาติธรรม อย่าได้ทำเพศเพียง เสียงเพศอึง มันหากเหลือแต่ห้อง ความเบาขาโต อย่าได้มัวเมาเล่นการพนันเบี้ยโบก ลางเทียโศกบ่ให้ถุงเปสิขาดกลางเด ขันจะได้ขี่สร้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าได้ลืมเสนาผู้แห่น้ำตีนสร้าง วาสนาเฮาหน่อยคนพ้อยนากรรม อยู่ไปตามเพศพื้นบ่หวังซ่อนผู้เพิ่นมีดอกหนาผญาธรรมจาอยู่จ่วยกับพี่กับน้องเฮา แนวว่าคนจนให้อนาถาอึดอยาก แสนสิมาเหนียวนอมเบิดมือกะเปล่าใด แนวว่ากาดำปีเทียมหงมันผิดชาติกันแล้ว กากะต้องไปห่วมซ้อนกาพุ่นจังแม่นแนว ม่วนมั่งอีสานเฮาพญาธรรม ก็เลยมาเล่าให้พี่ให้น้อง คุณพ่อคุณแม่ ก็เป็นอุทาหรณ์เห็นแล้วก็อยากเว้าไว้ ให้พี่ให้น้องได้ฟังเบิ่งผู้เขามาเบิ่งซองอาตมาภาพผญาศีลผญาธรรม แนวน้ำข่อยบักหอยหน้าหนาตำ มันผสมซ้ำเสือเครือเจ้าชาติหงดอกตี บ่ได้ไล่ล่าสินหนีไปกิน บ่ได้ไล่ล่าสินหนีไปกินปลาแดกอึง บ่ได้ไล่ตอนซีนไปกินก้อยออมกะแตดอกนะ มาลุโตนกาเดอยากเทียมหงตระกูลใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย แต่ว่ากาจังข่อยมันแสนต่อยตำสกุล มาลุโตนโตข่อย หักหัวใจห้ามบ่อยู่ ปากข่อยว่าบ่หักเจ้าแต่ใจนั้นห่วงบ่เหนียห่วงบ่นาย มารู้โตนหนูเดอยากกินนมน้ำแมวเมา ของศัตรูกันแท้ๆสิกินได้จังใด เฮาผู้น้อยให้ค่อยเพียรถาม คนสิงาม ย้อนความอ้อมน้อม คิดอ้อมป้อมบ่มีไผสม เพิ่นบอกไว้เพิ่นสั่งโตมันเที่ยวไปเว้า บ้านสูนเศร้ามีเฒ่าหลายคน อยู่หลายคนมันดีกว่าหน่อย เว้าจ้อยๆมันอุ่นมัน เพิ่นอยู่ดินให้เฮานั่งเว้า เป็นผู้เฒ่าให้เฮายำเกรงใจนักเลงอย่าเอามาใส่ เพิ่นเอิ้นใส่ให้รีบขานจา อย่าหัวซาคำด่าพ่อแม่ จาใจแวฮักฮีตคำสอน โบราณเพิ่นบอกไว้ เสียกสามว่าลามสร้างได้ อย่าอวดอ้างว่าตัวดี เสื้ออึ่งเผาความเบ้ากะขาเจ้าขวาง เพิ่นบอกไว้ พญาธรรมพญาเก่าที่อาตมาได้มาเล่าเพิ่นแต่งไว้ตามยุคตามเหตุการณ์ ก็เลยมาบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง เพราะว่าคนปัจจุบันซุมื้อนี้สิห่างศีลห่างศาสนา ห่างธรรม คำพญาก็สิบ่มีก็สิบ่รู้จัก คำเพิ่นบอกเพิ่นเว้าไว้ นักการเมืองซุมื้อไกลห่างคุณธรรม เข้าไปในสภาหวังกินแต่เมืองบ้าน บ่มีกลัวเกรงย้านปวงประชาสิเห็นเงียน พากันเวียนเปลี่ยนเขาค่อยเป็นเจ้านางเมือง พวกที่ใส่เสียนอกชื่อว่าสส นั่งชูข้อในสภาถ้าเอาแต่เงินล้าน บ่คิดอ่านการสร้างแปลงเมืองให้เฮืองหง ใจพวกเขามาดมุ่งหาเงินเขาใส่กระเป๋า เป็นตาสั่งแต่พวกเยื่อแย่งเป็นรัฐมนตรี กัดกันเองในสภาปานกันกับหมาวอ บางพองมีเงินทุ่มบางพองลุ่มแบบหมาหมู ไผคนจนได้นั่งจีกูดูเขาเล่นแต่งละคร เบื่อหลายเด้เบื่อการเลือกตั้งของเมืองไทยสั่งมามุน ซื้อเสียงขายเสียงกันให้วุ่นลงทุนซ้ำกะซ้ำหมา ตีราคาคนหน่อยทอน้ำปลาดอกขวดหนึ่ง แค่นั้นเขาก็ได้เข้าไปนั่งในสภา พวกหมู่ชาวนาซุ่มเสือนายทุนขุนใหญ่ รวยก็รวยล้นฟ้าเงินก็หลายล้านก็บ่พอ มีแต่โกยมาไว้บ่เห็นใจคนต้อยต่ำ งานบ่ทำมีแต่สุขอยู่ล้น เฮานั่นผัดต่างกันแท้เด้เพิ่นบอกไว้ เว้าถึงคนรวยรวยหลายอย่าง เว้าถึงคนรวยนั้นมีหลายประเภท แต่ละเหตุส่งให้พวกเขานั้นได้มั่งมี พวกหนึ่งรวยย้อนค้าของเถื่อนหนีภาษี พวกหนึ่งมีเงินทองย้อนว่าเขาขายยาบ้า พวกหนึ่งทำการค้าขายของประเทศอื่น ไปซื้อมาหน่อยๆขายล้นมากเหลือ บางรวยพ่อตัดไม้ทำลายประเทศชาติ เหตุประกาศหวงห้ามเขาบ่ย่านยำเกง เป็น เรื่องนักเลงเต็มบ้านกฎหมู่เหนือกฎหมาย บางทลายภูเขาเอามาเป็นหินก้อน ประชาชนสิเดือดร้อนเขาก็บ่สนใจ คนจังไล่คล้องเมืองร่วมกันกินโกงบ้าน บางพ้องรวยทางเล่นการพนันขันต่อ เป็นเจ้าพ่อใหญ่ขับบ้านคนย่านทั่วเมือง บางพวงรวยทางค้าเอากำไรเกินขนาด ขูดรีดราษฎรใหญ่น้อย คนจนหอยเหือละใจ บางคนรวยย้อนเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน ขายกันเกลื่อนทั่วบ้านบ่มีย่านผู้ใด บ้านเมืองเกิดเดือดร้อนย้อนคนห่างศีลธรรม บ่สนใจนำคำสอนพุทธองค์มาใส่ มีแต่ผ้าโลหายเห็นแก่โตใจต่ำ คำพระพุทธองค์บอกไว้บ่มีหำคะนึงหาแท้แล้ว นี่คือพญาศีลพญาธรรมจ้าที่จอยกับคุณพ่อคุณแม่ในเขตนี้เนาะ